พวกเราโคเวอร์ หลังจากที่มีเหตุการณ์ COVID-19 ระบาด สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอนั่นก็คือ ชีวิตของพวกเราในแต่ละวันหลังจากที่มีการระบาดของ COVID-19 เกิดขึ้น เนื่องจากเกิดการระบาด พวกเราไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตในแบบปกติที่เคยเป็นมาได้ ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านและไม่พบปะผู้คน คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าชีวิตของพวกเราโคเวอร์ได้มีการปรับตัวกันอย่างไรในสถานการณ์นี้บ้าง มาดูกันเลย
ฟ้าฤทธิ์ ได้กลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดสุโขทัย ได้เริ่มเรียนออนไลน์ บางวิชาอาจารย์สั่งงานก็ต้องทำงานส่ง และยังต้องช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่จากพ่อแม่ เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ ซักผ้า และในเวลาว่าง จะเล่นกับกระต่าย ให้อาหารกระต่าย บางวันที่พ่อแม่ยุ่งมากๆ ก็จะช่วยพ่อแม่เลี้ยงหลาน พาหลานไปเดินเล่น พาหลานไปซื้อขนม พาหลานเข้านอน ตอนเย็นต้องช่วยพ่อแม่ทำกับข้าว ล้างจาน จนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว
อ้ำอยู่ที่ปทุมธานี เรียนออนไลน์และทำงานที่ค้างส่งอาจารย์อย่างเร่งรีบในช่วงใกล้สอบปลายภาค และทำงานบ้าน เช่น กรอกน้ำ ซักผ้า ถูบ้าน มีบ้างบางวันที่ได้ออกไปข้างนอกเพื่อซื้อของใช้ที่จำเป็น และมีเหตุจำเป็นที่ทำให้ต้องเดินทางไกลไปอุดรธานี ถึงแม้จะมีเวลากลับอุดรแค่2 วัน อ้ำก็ใช้เวลาให้คุ้มค่ากับธรรมชาติที่สวยงาม และอากาศอันสดชื่นที่อุดรธานี
แพรกลับบ้านที่จังหวัดสิงห์บุรี ช่วงแรกๆ ชีวิตในแต่ละวันก็อยู่แต่ในห้อง ดูซีรีส์ ดู YouTube อ่านนิยาย วนไปเรื่อยๆ จนรู้สึกเบื่อ ก็เลยกลับมาทำขนมอีกครั้ง ทั้งทาร์ตไข่ เอแคลร์ คัพเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อน แล้วก็ทำข้าวเหนียวมะม่วง เพราะช่วงนี้เป็นหน้าของมะม่วง ได้มาจากที่สวนเยอะ เลยทำข้าวเหนียวมะม่วงดอกกุหลาบ และแพรยังได้ทำหน้ากากแบบผ้าขาย เพราะตอนนี้หน้ากากเป็นสิ่งจำเป็นที่เราทุกคนต้องมี การทำหน้ากากผ้าขายทำให้แพรมีรายได้ และได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
บีม ได้กลับมาอยู่ที่บ้าน ที่จังหวัดสระบุรี หลังจากที่มีการระบาดของ COVID-19 บีมได้ช่วยงานพ่อและแม่ ทุกเช้า บีมได้ตื่นขึ้นมาเก็บผักหวาน และยังได้ปั่นหญ้าเพื่อเอาไปใช้เป็นอาหารวัว ตอนเย็น บีมก็ต้องนำผักหวานแพ็คใส่ถุงและลัง เพื่อเตรียมขนส่งไปขายต่างจังหวัด เช่น จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดบุรีรัมย์ และที่บ้านของบีมยังเลี้ยงสัตว์หลายชนิด มีทั้งปลา นก สุนัขและแมว ทั้งยังมีต้นไม้มากมายหลากหลายพันธุ์
แ
ฟ้าวนิช กลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดอยุธยา ช่วงเช้าก็จะทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ กวาดบ้าน ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ พอช่วงสายๆก็จะออกไปสูบน้ำเข้าสวนมะม่วง และเก็บมะม่วงไปขายกับตา ที่สวนมีมะม่วงเขียวเสวยและโชคอนันต์ ทำให้เก็บไปขายได้ตลอดทั้งปี หลังเก็บมะม่วงเสร็จ ฟ้าก็ได้ช่วยลุงฉีดยามะม่วง เพื่อป้องกันแมลง ช่วงเย็นฟ้าก็จะมีเวลาว่างมาเล่นกับแมว แต่ถ้าวันที่มีเรียนออนไลน์ก็จะอยู่บ้าน ไม่ได้ออกไปสวนมะม่วงกับตา
พวกเราคิดว่า จากสถานการณ์การระบาดของ COVID-19 ที่เกิดขึ้น พวกเราโคเวอร์สามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ดีในระดับหนึ่ง เราสามารถปรับตัวได้ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลานิดหน่อย เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองและครอบครัว ได้เจอธรรมชาติที่สวยงาม และมันทำให้เราได้ใช้เวลาคิด ไตร่ตรอง คัดกรองสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราในแต่ละวัน ได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่ ทั้งยังภาระงาน และภาระค่าใช้จ่าย พวกเราจึงหวังว่าในอีกไม่ช้า เราจะผ่านพ้นจากสถานการณ์อันย่ำแย่นี้ และพบกับ Four Leaf Clover ได้ในอีกไม่นานนักในเร็ววัน